เราเปลี่ยนหม้อใหม่แล้วมันยังผุดๆอยู่เลย น่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้ผุดๆอ่ะผุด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 เอ๊ะ
ผุดผุด
อุ้ยดูสิขนาดไฟนะคะ โอ้โหขนาด ดับไฟแล้วนะ ย้ายอันนี้มาตรงนี้นะยังผุด
อือหือ
สงสัยน่ากินมากเฮ้ยคุณ Super's Desh ขออันนี้หน่อย
เฮ้ย
ไส้กรอกค่ะอันเนี้ย
มันจะเผ็ดไหมฮะ
อ้าวลืม
คิดว่านะ
ล้างให้หน่อยล้างให้หน่อย
เฮ้ย
<laughs> ล้างให้หน่อยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะล้างให้หน่อยตัด
เอาไส้กรอกใช่ไหม อืม
คุณก็หั่นหน่อยสิคะหั่น
ไม่หั่น
ใส่ เอาไปล้างแล้วก็หั่นนิดๆหน่อยๆใช่ค่ะคนอยากกินก็ต้องได้กินค่ะ เฮ้ยมันยังผุดไม่หยุดเลยนะคะทุกคน
อืมไม่เผ็ดหรอก
หั่น
อ่ะพอละ
มา
ไม่ต้องหั่นกินเงี้ย
โอเค
อืม
น่ากินไหมคะทุกคน
อืม
อ่ะเอาช้อนคุณแปะช้อนคุณน่ารักมากเลยนะเนี่ย